ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการทำคอมบูฉะกระเจี๊ยบกันนะคะ อันนี้อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมี กระเจี๊ยบนะคะ เราจะใช้กระเจี๊ยบ แห้งนะคะเนาะสามสิบกรัม แล้วก็น้ำหนึ่งลิตรนะคะสำหรับต้มเนาะแล้วก็น้ำอีกสามลิตรใส่ขวดโหลไว้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะสกูบี้นะคะ สี่จุดห้า ออนซ์เนาะวันนี้เราใช้น้อยหน่อยเพราะว่ากระเจี๊ยบก็จะมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว แล้วก็น้ำ starter หนึ่งถ้วยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำหนึ่งลิตรนะคะ ลงไปต้มเนาะ จนเดือดนะคะ จนน้ำเดือดเนาะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเจี๊ยบนะคะ สามสิบกรัม กระเจี๊ยบเอ่อต้องเอาไปผ่านน้ำก่อนนะคะ ล้างขุ่นออกให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่ลงไป เราจะต้มไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ สังเกตว่าสีมันจะเริ่มออก ตอนนี้นะคะ สีของกระเจี๊ยบก็ออกมาแดงสวยงามมากแล้วนะคะ เราก็ นะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตัก ตัวกระเจี๊ยบออกเนาะ ที่เป็นกากกระเจี๊ยบออกนะคะ พวกกากผลไม้เหล่านี้นะคะ ที่เราตักออก เพื่อนๆสามารถทำไปทำเป็นน้ำหมักชีวภาพนะคะ สำหรับใช้รดต้นไม้หรือแบบขัดห้องน้ำได้นะคะ จากนั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่น้ำตาลเนาะ เราจะใส่น้ำตาลเศษสามส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลจะต้องใส่หลังจากที่เราปิดไฟแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำตาลยังคงสภาพเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์นะคะ ถ้าเราใส่ตอนที่น้ำเดือด มันจะกลายเป็นน้ำเชื่อมเป็นไซรัปแทนนะคะ จุลินทรีย์ก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำตาลเนาะ คนให้น้ำตาลละลายทั้งหมดอะค่ะ ตอนนี้น้ำตาลละลายเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะยกน้ำกระเจี๊ยบที่เราต้มเมื่อกี้เนาะใส่ลงไปในน้ำชาที่เราจะหมักนะคะ ใส่ลงไปในโหลที่เราจะหมักนะคะ สีสวยมากค่ะเพื่อนๆนะคะ กระเจี๊ยบนะคะ แนะนำให้ซื้อดอกสดแล้วก็มาทำล้างแล้วก็ตากแห้งเองนะคะ เพราะว่ามันจะได้สะอาดเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่สะดวกก็แนะนำซื้อกระเจี๊ยบแห้งของดอยคำนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วถึงจะเติมน้ำ starter นะคะ ตอนนี้น้ำชาของเราก็เย็นดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ starter ลงไปนะคะ น้ำตั้งต้นเราจะใช้หนึ่งถ้วยนะคะวันนี้ โอเค เสร็จแล้วก็ตามด้วยสกูบี้นะคะ สี่จุดห้า ออนซ์เนาะ จากนั้นนะคะ ปิดปากโหล ด้วยผ้าขาวบางเหมือนเดิมเนาะ เสร็จแล้ววางทิ้งไว้เหมือนเดิมนะคะ เจ็ดถึงสิบห้า วัน หลังจากผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆก็จะต้องมาคอยชิมรสชาติเนาะ ถ้าสมมติว่ารสชาติเราชอบแล้วอะค่ะ ก็สามารถที่จะไปกรองบรรจุขวดขวดได้เลยนะคะ ใหม่พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ